ขยี้ฟุตบอลมีสตอรี่อลัน สมิธพูดถึงแมตช์การแข่งขันที่เกือบจะได้แลกบัตรกับจอห์นเทอร์รี่ เกมวันนั้นนะถามว่ามันเดือดไหมน่ะเหรอผมก็บอกได้เลยว่าพอตัวนะ แต่ก็ไม่มากมายอะไร แล้วผมกับเทอรี่ก็วิ่งเข้าไปใส่บอลพร้อมกัน จริงๆคือตอนแรกผมน่ะเล็งที่บอลนะแต่เขาอะสงสัยจะเล็งที่ผมผมยอมที่ไหนล่ะมาเลยก็มาดิครับแต่เราก็ยังยั้งกันไว้อยู่นะกลัวเจ็บเหมือนกันเขาถามผมว่ามึงจะเอาไงสมิธสักโบกไหมล่ะมึงอะก็มาดิจอนก็มาดิครับผมได้เตรียมหมัดงัดหน้าเขาแล้วแล้วจู่ๆกรรมการก็วิ่งเข้ามากอดพวกผมเอาไว้โอ้ยใจเย็นๆนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับแต่อืมไม่เอาไม่เอาไม่พูดครับเข้าใจนะผมไม่อยากแจกใบแดงและเสียพวกคุณไป
แต่
คนบ้านเดียวกันแท้ๆค่อยๆพูดกันเนาะนะนะ
ผมกับเจอรี่นี่ขำกากเลยคือเขาดูน่ารักมากน่าเอ็นดูน่าชังน่าหยิ่งแม้ กรรมการอะไรน่ารักจริงเชียว
ใจเย็นกันแล้วเนาะขอบคุณมากนะครับโอ้ยไม่ต้องล้วงใบแดงไม่ต้องเสียตังค์กันนะครับ
ผมกับจอนมองหน้ากันแล้วก็อดขำไม่ได้โอ้เกือบได้ลั่นกันแล้ว ยังดีนะกรรมการมาห้ามมวยไว้ทันไม่งั้นก็คงได้งัดกันสนุกแน่
คลิปจะลงทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาหากคนตัดต่อโดดเรียนได้จันทร์อังคารพุธมันจะตัดลงอีกทีแฮ่ หากคุณผู้ดูดูแล้วถูกอกถูกใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านข้างและกด subscribe ด้วยนะครับ